ค่ะของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้ามีหยังกับนี่แล้วค่ะกับข้าวของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะ
มันจะไม่ล่าหนูด้วยเนี่ย
นี่นี่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ของน้องพาขวัญนะคะ
แม่ มันจะให้หนูหนูอยาก
จ๋าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ได้
เอาน้องลูก
ด้วยด้วยด้วย
ไข่พะโล้เนาะ
เอาวันนี้
อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคนี่ไง
ขอบคุณค่ะ นี่เลย
อร่อยไหมคะ นี่แล้วค่ะกับข้าวของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะ
มันจะไม่ล่าหนูด้วยเนี่ย
นี่นี่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ของน้องพาขวัญนะคะ
แม่ มันจะให้หนูหนูอยากนี้
อร่อยแน่นอน
มันจะทำให้หนูหน่อย
ค่ะแม่จ๋าทำงาน
แจ๊คด้วยแจ๊ค
ค่ะแม่จ๋ากับน้องพาขวัญก็จะประมาณนี้แล้วค่ะ
มัน มันแบบ
กับข้าวของเราเช้านี้เนาะค่ะเนาะ
กลมๆลูกไง สีแบบนี้สีน้ำเงิน
คือจังแม่ค้าแม่จ๋าถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ กับข้าวแม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ กับข้าวของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะ
มันจะไม่ล่าหนูด้วยเนี่ย
นี่นี่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ของน้องพาขวัญนะคะ
แม่ มันจะให้หนูหนูอยาก
ค่ะ เพราะว่า ป๊าป๊าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าแม่จ๋าเฮ็ดบ่แซ่บเนาะค่ะ แม่จ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็ได้ได้เป็นอ่าหน้าที่กินเนาะค่ะ กับลูกสาวสองคน ไข่พะโล้เนาะค่ะ เต็มถ้วยอยู่เด้อค่ะ เด้อ
นี่หนูหนูอยากเอาอันนี้มันนะ
โอเคเดี๋ยวแม่จ๋าให้
เนี่ยค่ะมันเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย
นี่เนาะค่ะ ใช่เนาะค่ะ
ไข่ของเล่น
ค่ะไข่ของเล่นน้องพาขวัญนะคะ
แต่แต่แต่ตรงนี้มันนะมันขาดแล้ว
ค่ะ อืมอร่อยไหมลูกไปเนาะค่ะให้ตักกินเวลา เวลาที่เราจะตักมากินเนาะค่ะ เวลาที่เราจะตักมากินเนาะแม่จ๋าสมัครเอาแล้วว่า เอาผักชีตัดลงไปเนาะค่ะก็สิแซ่บ
เอาวันนี้
อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคนี่ไง
ขอบคุณค่ะ นี่เลย
อร่อยไหมคะ เยี่ยมไหม เยี่ยมเลยค่ะแม่จ๋าชิมก่อน
เยี่ยม เอาวันนี้
อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคนี่ไง
ขอบคุณค่ะ นี่เลย
อร่อยไหมคะ จ๋าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ได้
เอาน้องลูก
ด้วยด้วยด้วย
ไข่พะโล้เนาะ
ฮะมันน่ะมันน่ะ เนี่ยมันอ้วน ใช่เหรอ
นี่เนาะค่ะ นี่แหละแม่ลูกกับประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆ
ฮะ มันน่ะมันน่ะ เนี่ยมันอ้วน
<laughs>
ใช่เหรอ
นี่เนาะค่ะอร่อยแน่นอน
ไม่จะทำให้หนูหน่อย
ค่ะแม่จ๋าทำไม
แจ๊คด้วยแจ๊ค
ค่ะแม่จ๋ายังบ่ทันกินเด้
บายบาย
แม่จ๋ายังไม่ได้กินเนาะค่ะนี่ของแม่จ๋ากินก็สิประมาณนี้แหละค่ะเนื้อเนื้อเนาะค่ะแม่จ๋าสิมากินเนื้อบ่สิบ่ค่อยมากินหนัง
นะคะ
จ๋าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ด้า นด้วยด้วยด้วย
อะไรน้องลูก ไข่พะโล้เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพอกันกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญอีกแล้วค่ะนี่ค่ะกับข้าวของเราวันนี้เนาะค่ะไข่พะโล้ค่ะเพราะว่า ป๊าป๊าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าแม่จ๋าเฮ็ดบ่แซ่บเนาะค่ะ แม่จ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะก็ได้ได้เป็นอ่าหน้าที่กินเนาะค่ะกับลูกสาวสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพอกันกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญอีกแล้วค่ะนี่ค่ะกับข้าวของเราวันนี้เนาะค่ะไข่พะโล้
บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออครับไม่จะบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย แม่ค่ะของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้ามีหยังกับจ้าเพราะว่า ป๊าป๊าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าแม่จ๋าเฮ็ดบ่แซ่บเนาะค่ะ แม่จ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็ได้ได้เป็นอ่าหน้าที่กินเนาะค่ะกับลูกสาวสองคน ไปเนาะค่ะให้ตัดกินเวลา เวลาที่เราจะตักมากินเนาะค่ะเวลาที่เราจะตักมากินเนาะแม่จ๋าสิมักเอาแล้วว่า เอาผักชีตัดลงไปเนาะค่ะก็สิแซ่บไปเนาะค่ะให้ตัดกินเวลา เวลาที่เราจะตักมากินเนาะค่ะเวลาที่เราจะตักมากินเนาะแม่จ๋าสิมักเอาแล้วว่า เอาผักชีตัดลงไปเนาะค่ะก็สิแซ่บ นี่แหละแม่ลูกก็สิประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆแม่จ๋ากับน้องพาขวัญก็สิประมาณนี้เด้อค่ะกับข้าวของเราเช้านี้เนาะค่ะเนาะ
มัน เป็นแบบ กลมๆ ลูกไง สีแบบนี้สีน้ำแดง
คือจังแม่ค้าแม่จ๋าถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะกับข้าวแม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ
ใช่ไหมคะ ขายใครอ่ะทำไงอ่ะมันจะมีไม่ด้วย
ค่ะ นี่ละจ้า
อ๋อ เหรอ
อืม อร่อยจริงๆแซ่บ
เออเออ จริง
แม่จ๋าสิมักใส่อ่าผักชีลง
บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออครับไม่จะบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย เยี่ยมไหม เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยม
แม่จ๋าชิมก่อน
ไข่ของเล่น
ค่ะไข่ของเล่นน้องพาขวัญนะคะ
แต่แต่แต่ตรงนี้มันมันขาดแล้ว
ค่ะ อืมอร่อยไหมลูกจ๋าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ด้า นด้วยด้วยด้วย
อะไรน้องลูก ไข่พะโล้นะแบบแม่จ๋ากับสิผ้ามากินมาแซ่บคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะแม่จ๋ากับน้องพาฝันก็จะประมาณนี้เด้อค่ะกับข้าวของเราเช้านี้เนาะค่ะเนาะ
มัน จะแม่ กลมๆลูกไง สีแบบนี้สีน้ำเงิน
คือจังแม่ค้าแม่จ๋าถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะกับข้าวแม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ
ไข่ของเล่น
ค่ะไข่ของเล่นน้องพาฝันนะคะ
แต่แต่แต่ตรงนี้มันมันขาดแล้ว
ค่ะ อืมอร่อยไหมลูกค่ะแม่จ๋ายังบ่ทันกินเด้
บ๊ายบาย
แม่จ๋ายังไม่ได้กินเนาะค่ะนี่ของแม่จ๋ากินก็สิประมาณนี้แหละค่ะเนื้อเนื้อเนาะค่ะแม่จ๋าสิมากินเนื้อบ่สิบ่ค่อยมากินหนังอืม
นะคะ เชีย บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออกันไม่จะไม่บาย
อืมบ๊ายบาย แม่จ๋าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ด้านด้วยด้วยด้วย
เอามาน้องลูก ไข่พะโล้นะคะของแม่จ๋ากับน้องพาฝันนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้ามีหยังแซ่บๆเยี่ยมไหม เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยม
แม่จ๋าชิมก็ได้
เยี่ยม บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออกันไม่จะไม่บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพอกันกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญอีกแล้วค่ะนี่ค่ะกับข้าวของเราวันนี้เนาะค่ะไข่พะโล้
เยี่ยม บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออกันไม่จะไม่บาย
บ๊ายบาย แม่แม่จ๋ากับน้องพาฝันก็จะประมาณนี้เด้อค่ะกับข้าวของเราเช้านี้เนาะค่ะเนาะ
มัน จะแม่ กลมๆลูกไง สีแบบนี้สีน้ำเงิน
คือจังแม่ค้าแม่จ๋าถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะกับข้าวแม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ
อ๋อ เหรอ
อืม อร่อยจริงๆแซ่บ
เออเออ จริง
แม่จ๋าสิมักใส่อ่าผักชีลง
มันน่ะมันน่ะ เนี่ยมันอ้วน ใช่เหรอ
นี่เนาะค่ะ
เหรอ
อืม อร่อยจริงๆแซ่บ
เออเออ จริง
แม่จ๋าสิมักใส่อ่าผักชีลงนี่แหละแม่ลูกก็สิประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆจ้าบ๊ายบายสิ
อย่างนี้นั่งก่อนนะครับคนไม่รู้จัก ไข่ปลาร้า
ค่ะ
ที่ด้า นด้วยด้วยด้วย
เอามาน้องลูก ไข่พะโล้นะ
เอาวันนี้
อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคนี่ไง
ขอบคุณค่ะ นี่เลย
อร่อยไหมคะ จากแม่จ๋ากับสิผ้ามากินมาแซ่บคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา ย ค่ะของแม่จ๋ากับน้องพาฝันนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้ามีหยังแซ่บๆนี่แหละแม่ลูกก็จะประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆ
มันน่ะมันน่ะ เนี่ยมันอ้วน
<laughs>
ใช่เหรอ
นี่เนาะค่ะแบบแม่จ๋ากับสิผ้ามากินมาแซ่บคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
นี่แหละแม่ลูกกับประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆนี่เนาะค่ะกับข้าวของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญนะคะ
มันจะไม่ล่าหนูด้วยเนี่ย
นี่นี่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะอันนี้ของน้องพาขวัญนะคะ
แม่ มันจะให้หนูหนูอยาก
นี่แหละแม่ลูกกับประมาณนี้ละจ้า กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข้าวขาหมูค่ะมื้อนี้ มาค่ะแซ่บๆ
บ๊ายบาย
แซ่บคือเก่าจ้า
เออกันไม่จะไม่บาย
อืมบ๊ายบาย เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเลยค่ะ แม่จ๋าชิมก็ได้เพราะว่า ป๊าป๊าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าแม่จ๋าเฮ็ดบ่แซ่บเนาะค่ะ